เอาเรื่องความสำเร็จจากภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ฉายในต่างประเทศเลย
ที่กวาดมาหลายรางวัล
ที่กวาดมาแล้ว
ครับ
อ่ะเห็นไหม
ยังไม่พร้อมใช่ไหมกล้อง
แป๊บนึงค่ะ
ฮะ
เอาเราพีพีเหรอ
ใช่เหรอ
อย่าพีพีสิ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ตากล้องฉันไม่พูดอะไรเลย
พี่พี่กักตัวอยู่นะ
อ่ะไปนะ
ไปไหนอะ
ไปให้พี่โต้งกับพี่จีน่าไปได้เลยไง
เออเออ
<laughs> กลับบ้าน
อ่ะพี่โต้งกับพี่จีน่ากับความสำเร็จที่ต่างประเทศครับที่ยังฉายมาแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงครับ
เดี๋ยวต้องให้พี่โต้งโปรดิวเซอร์และผู้กำกับใหญ่เล่าเลยความสำเร็จ
กวาดมาหลายรางวัล
ก็มันฉายที่แรกที่เกาหลีนะครับก็ได้รางวัลจากเทศกาลที่บูชอนนะครับแล้วก็มีไปเทศกาลที่ยุโรปที่อังกฤษอะไรหลายที่เหมือนกันครับมีที่เวียนนาที่สเปนที่ลอนดอนอะไรอย่างเงี้ยฮะหลายที่เหมือนกันแล้วก็ถ้าฉายในวงกว้างก็จะมี เกาหลีเป็นที่แรกนะครับซึ่งตอนแรกเราก็ตื่นเต้นกันมากเพราะมันเปิดตัวอันดับหนึ่งนะครับซึ่ง ผมรู้สึกว่าเป็นน่าจะเป็นก้าวที่สำคัญมากเพราะว่าหนังพูดภาษาไทยได้ฉายวงกว้างขนาดนั้นแล้ว
จริง
เปิดตัวอันดับหนึ่งก็รู้สึกเกินคาดครับหลังจากนั้นก็จะเป็น
จ้า สิงคโปร์
สิงคโปร์ไต้หวันอินโดฮ่องกงฉายไปแล้วครับ
ไต้หวันฮ่องกงอินโดแล้วก็ไทยก็เป็นประเทศที่หก
ใช่ครับ
แล้วก็รอว่าเวียดนามและประเทศถัดๆไปที่
กำลังจะมา
กำลังจะมาค่ะ
ตอนตอนสร้างภาพยนตร์นี้เราคาดหวังไหมครับว่ากระแสตอบรับมันจะออกมาดีขนาดนี้
โอ้โหฝีมือพี่โต้งบรรจงนี่พี่คาดหวังสูงมากค่ะแล้วก็ <laughs> แล้วก็ feedback ตอบรับก็ดีมากๆจริงๆซึ่งอันนี้แบบภูมิใจแทนเขาจริงๆอะค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับรายได้มันเยอะด้วยใช่ไหมครับเราคาดคาดคิดขนาดไหนครับว่าแบบจะโกยได้เป็นล้านแบบสิบแปดล้านขนาดนั้นนะครับ
อ๋อก็จริงๆตอนที่ทำกับเกาหลีก็ต้องขอบคุณขอบคุณทางคุณเกาหลีจริงๆที่เขาให้เกียรติเนาะแล้วก็แล้วก็เชื่อใจแล้วก็ร่วมกันสร้างสรรค์ไปไปด้วยกันนะคะแล้วก็วันที่เราขึ้นอันดับหนึ่งครั้งแรกที่เกาหลีก็ภูมิใจภูมิใจในความเป็นคนไทยคนทำงานหนังไทย
อืม หนังไทยอืม
แล้วก็ประเทศไทยเราไปที่เกาหลีได้แล้วก็นอกจากนี้มันก็ยังไปสิงคโปร์ไต้หวันก็ดีมากฮ่องกงอินโดอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ภูมิใจค่ะเงินเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากได้แต่เราคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือคนชอบงานของเรา
อืม
นะคะแล้วก็เอ่อพี่ว่าโต้งเขาทำได้สิ่งนั้นแล้วอะค่ะ
อันนี้เป็นหนังสยองขวัญคนของไทยแท้เลยไหมครับหรือว่า
ในเกาหลี
ไทยแท้ค่ะไทยแท้ค่ะทำค่ะ
คือ คือความเชื่อไทยเลยวัฒนธรรมไทยเลยที่ใส่เข้าไป
ใช่
ใช่เป็นเรื่องราวความเชื่อของคนไทยในเรื่องร่างทรงค่ะและที่สำคัญที่ไทยแท้หมดเพราะว่าทีมงานทุกคน ตั้งแต่เริ่มต้นเขียนบทจนถึงคนทำงานจนถึงถ่ายทำเสร็จคนไทยหมด
ครับ
ค่ะ
ไปสร้างมิติให้กับเกาหลีแล้วว่ามีการแบบว่าเปิดไฟในโรงฉายอะไรอย่างงี้ด้วยกับ
<laughs>
การเปิดรับอันนี้ด้วย มันเป็นยังไงบ้างคะพี่โต้ง
เออผมฟังครั้งแรกรู้สึกว่าเออมันดีวะ <laughs> คือจริงๆก็มันก็เป็น มันมีกระแสเรื่องความที่มีคนดูแล้วบอกว่าน่ากลัวนี่แหละครับเขาก็เลยหยิบมาเป็นลูกเล่นทางการตลาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่าน่ารักดีนะครับ <laughs> ก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเปิดไฟแล้วจะดูกันยังไง
เออเสียดายเหมือนกันเพราะเมื่อกี้รอบรอบสี่โมงที่เป็นรอบทีมงานพี่แวบเข้าไปดูประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนมาแถลงข่าวเนี่ยเห็นคนสะดุ้ง สะดุ้งแล้วก็แบบหลายคนทีเดียว ซึ่งช่วงกลางๆหนังไปจนถึงปลายหนังนี่จะน่าสนใจใหญ่
ครับ
ค่ะ
นอกจากประเทศอื่นที่พูดไปแล้วว่าจะมีประเทศไหนที่จ่อที่จะซื้อหนังเรื่องนี้ไปฉายบ้างไหมครับ
จริงๆเวียดนามลาวทุกคนรอเราอยู่เลยนะคะหลายๆอีกหลายๆประเทศค่ะแต่เนื่องจากด้วยสถานการณ์โควิดนะคะก็เลยต้องรอนิดนึงค่ะ
จริงๆมันขายไปหมดแล้วนะครับแค่รอรอวันฉายอย่างอเมริกาก็ก็ฉายแล้วนะครับ
อืม รอวันฉาย
อืม
ก็จะเป็น
ค่ะ
มันบางบางประเทศก็จะเป็นสตรีมมิ่งอย่างอย่างอเมริกาจะเป็นเจ้าใหญ่เลยชื่อว่า Shudder ซึ่งมันแบบเน้นเฉพาะหนังสยองขวัญเลยครับ
อืม
จริงๆส่วนมากเขาจะไปพากย์ใหม่หรือว่าเขาจะใช้เป็นภาษาไทย
ภาษาไทย
ต้นฉบับเลย
ภาษาไทยค่ะแล้วก็ซับไตเติลค่ะ
เท่านั้นครับภาษาไทยและซับไตเติล ครับ
อันนี้มันเป็นผลมาจากการที่เราร่วมงานกับคนเกาหลีด้วยหรือเปล่าคะที่ทำให้แบบมัน
แต่
worldwide ขนาดเนี้ยค่ะ
มีผลแน่นอนครับมีผลแน่นอนครับผมว่าด้วยความที่เขา
ก็มีส่วนค่ะ
เล็งเห็นอะไรบางอย่างในเราผมก็รู้สึกเซอร์ไพรส์ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าเราเกาะชายผ้าเหลืองคุณนาฮงจินไปก่อน
<laughs> จริงจริง
<laughs> ก็คือว่าอย่างน้อยคนก็เพ่งเล็งมาที่เราพวกเรามากขึ้นอะไรเงี้ย
แต่ละประเทศที่ฉายนี่ก็ต้นฉบับเดียวกันใช่ไหมฮะคือเหมือนกันทุกประเทศเลยไม่มีเวอร์ชันอื่น
เหมือนกันทุกประเทศค่ะไม่ไม่มีค่ะ
ใช่ครับ ไม่มี
ขนาดเออเครดิตทุกอย่างเหมือนกันเดียหมดเลยค่ะ
อันนี้มันยิ่ง
feedback จากคนดูอะฮะเป็นไงบ้างในฐานะผู้สร้างคนที่ดูเข้าไปดูจริงแล้วมี feedback กลับมาจะต้องมีคอมเมนต์มีคำพูดถึงวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าถ้าถ้าถ้าเป็นต่างประเทศเดี๋ยวต้องพี่โต้งนะคะแต่เดี๋ยวคนไทยเนี่ยเดี๋ยวพี่เสร็จจากแถลงข่าวเนี่ยพี่ต้องเข้าไปอยู่ปกติเนี่ยรอบแรกเนี่ยพวกพี่ต้องอยู่ดู
จะมา
feedback เลยแต่เมื่อกี้ดูครึ่งชั่วโมงรู้สึกดีมากค่ะรู้สึกดีมาก
คือต่างประเทศผม ผมว่าผมตัวผมเองและคุณนาฮงจินฟินมากนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้ตั้งแต่อ่านบท original มันเป็นเรื่องเกาหลีก่อนเขาเอาให้เราแปลงเป็นบริบทไทยนะฮะผมก็รู้สึกว่าเรื่องมันโอ้โห
อืม
เข้มข้นแล้วก็แรงมาก แล้วพอออกฉายก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือมันเป็นหนังที่ ทุกคนมาดูเพื่อถกเถียงกันนะว่า
ถกเถียง
คุณเชื่ออะไรคุณคิดว่าฉากนี้คืออะไรแล้วก็
อืม
คุณกลัวหรือไม่กลัวอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับผมณตอนนี้มันคือไอ้คำนั้นเลย the most debated movie of the year ซึ่ง
เถียง
สำหรับผมคือฟินครับ
ค่ะอันนี้มันยิ่งตอกย้ำไหมคะว่าคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวสยองขวัญหนังผีมันยังไปได้ไกลโดยเฉพาะของไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะส่งออกได้มากด้วย
จริงๆคำว่าไทย horror เนี่ยเป็นถือว่าเป็นทีเด็ดของประเทศเรานะครับแต่ว่า
อืม
ความต่อเนื่องในยุคหลังอาจจะน้อยลงนิดนึงมันอาจจะยากยากนิดนึงเพราะว่า จริงๆเป็นทั่วโลกแหละครับคือว่าการพยายามทำหนังสยองให้ยังสดใหม่อยู่มันจะยากขึ้นทุกวัน
จริง
จริงๆมันยากไหมกับการทำหนังผีให้คนต่างชาติเขาเข้าใจในวัฒนธรรมของไทย
ในบริบทนี้
ถ้าถ้าถามผมเองเนี่ยตอนทำผมไม่คิดเรื่องนั้นเลยครับไม่ต้องคิดเลยคือเราคิดแค่ว่าเราเห็นอะไรและน่ากลัวในแบบของไทยเรานี่แหละแต่ว่าพอดีโชคดีที่โปรดิวเซอร์เป็นคุณนาฮงจินเพราะเวลาคอมเมนต์ทุกครั้งก็จะพูดว่า
ทำยังไง ของ
เขาจะเป็นคอมเมนต์ของคนดู World Cinema เขาก็จะให้ความเห็นเราว่า อะไร work ไม่ work ในมุมเขาอะไรเงี้ยเราก็ถกเถียงกัน
กระแสทั่วกระแสทั่วโลกค่อนข้างดีหวังกระแสในบ้านเราขนาดไหนนะ
โอ้หวังเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเพราะว่าร่างทรงนี่มันเป็นเรื่องความเชื่อของคนไทยจริงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำเนี่ยเราเชื่อว่าคนไทยอะจะตอบรับและยิ่งเป็นของโต้งซึ่ง โหตอนที่พี่ดู cutting แรกอะค่ะที่ดูเนี่ยออกมาบอกโหโต้งเก่งมากเลยทำได้ยังไงเนี่ยเชื่อหมดเลยแล้วรู้สึกแบบสุดยอดอะในความรู้สึกเราคือเรารู้สึกว่าสุดยอดมากค่ะ
แต่มันก็มีเรื่องน่าเสียดายนะเรื่องของลิขสิทธิ์ที่เรื่อง
ที่โดนถูกละเมิดอะครับ
เรื่องถูกละเมิดเป็น
ก็ก็เป็นวิถีที่ที่ต้องเกิดขึ้นค่ะแต่พี่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะรับมือกันยังไงเนาะ
อืม
เพราะว่าวันแรกเนี่ยก็ตกใจเพราะจริงๆแล้วแต่เดิมเนี่ยหนังเรื่องนี้จริงๆเราต้องฉายตั้งแต่เดือนกรกฎาคมพอหลังเกาหลีหนึ่งอาทิตย์ ใช่ไหมคะแล้วตอนนั้นสถานการณ์โควิดเข้ามาแล้วก็พอโรงหนังปิดเนี่ยมันฉายไม่ได้อะค่ะจนวันที่เราเปิดเอ่อเปิดโรงหนังหนึ่งตุลาเราก็ยังลุ้นๆแต่เรารู้สึกว่าเออเมื่อโรงหนังมีความตั้งใจพวกเรามีความตั้งใจที่อยากฉาย เราก็ต้องดูให้ความปลอดภัยที่สุดเราก็เลยปักวันที่ยี่สิบแปด
อืม
ตุลาคมแล้วก็ถึงวันนี้ก็สบายใจเพราะคิดว่ามาตรการที่กำลังทำอยู่เนี่ยกำลังดีดีขึ้นมากๆค่ะแล้วการที่เราไม่ทานอะไรกันในโรงหนังก็อาจต้องอดทนอีกนิดนึงค่ะแล้วก็พอเราได้ฉายหนังสิ่งที่เกิดขึ้นในในการทำลิขสิทธิ์ตอนนั้นพี่คิดว่ามันเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการ
ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อย
คือต้องยอมรับก่อนว่าเวลาเราฉายในประเทศอื่นก่อนนะคะแล้วก็มันมันมีระยะห่างมันก็อาจจะเกิดสิ่งนี้ได้แล้ววันที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เฝ้าระวังกันตอนแรกก็ตกใจเนาะตกใจเพราะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันเกิดสิ่งนี้อะไรเงี้ยแต่พอเราได้เข้าไปคุยแปดร้อยกว่าเคสเนี่ยโอ้โหเด็กเขาไม่รู้อะค่ะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งนี้ทำไม่ได้สิ่งนี้เป็นการละเมิดเป็นการเอาของคนอื่นไปทำ คุยไปแล้วประมาณโอ้เจ็ดหกเจ็ดร้อยเคสนะคะที่พอพูดปุ๊บเขาลบเลย
อืม
เขาแบบเฮ้ยเขาไม่แชร์ละเขาแบบพยายามจะมาบอกเพื่อนว่าเอ้ยอันนี้มันไม่ถูกแต่ก็ยังมีอยู่ส่วนใหญ่อะค่ะ ที่ภาษาพวกพี่คิดว่า เอ่อ ตั้งใจแล้วก็รู้สึกว่าก็ฉันจะทำอะค่ะเราเจรจาเยอะมากแต่ก็ไม่สำเร็จก็เลยต้องเดินก็เลยต้องใช้กฎหมายเข้าช่วยซึ่งเราก็แจ้งความรับดำเนินคดีไปอยู่ประมาณสิบกว่าสิบกว่าเคสค่ะมีห้าเคสที่ตอนนี้แจ้งความแล้วหลังจากที่คุยกันมาประมาณสักหกเจ็ดครั้งแล้ว เราไม่เข้าใจบางคนเปิดอันนี้ปิดอันนี้ปิดอันนี้เปิดอันนี้แล้วก็ทีมงานทุกคนก็ เต็มที่มากค่ะในการที่จะคุยกันด้วยความเอาใจใส่ด้วยความระมัดระวังเพราะว่าจริงๆก็คนไทยด้วยกัน นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ในในในความที่เกิดเหตุการณ์นี้อย่างน้อยเราก็รู้สึกว่าทำให้คนที่ยังไม่รู้เรื่องลิขสิทธิ์ทางปัญญาเนี่ยเริ่ม เข้าใจเริ่มใส่ใจกันมากขึ้นก็อาจจะต้องพยายามกันต่อไปอะค่ะ
เมื่อกี้พี่จีน่าบอกว่า
อย่างอย่างในอย่างในห้าเคสนี่เขาเขาเป็นคนเผยแพร่หรือเขาเป็นคนส่งต่อหรือยังไงครับผม
เอ่อเผยแพร่ค่ะตั้งใจเผยแพร่ค่ะคนส่งต่อเนี่ยบางทีโดยส่วนใหญ่ไม่รู้ค่ะ
อืมอืม
แต่คนตั้งใจเนี่ยคือก็ตั้งใจอะค่ะแล้วเราก็เชื่อว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ ไม่ดูหนังในโรงภาพยนตร์
อืมอืมอืม
ค่ะไม่ดูหนังแต่ว่าหลายท่านที่ได้รับการส่งต่อพอเราอธิบายเขาบอกโอ้เขาตกใจมากเลยเขาไม่รู้เพราะตอนแรกเขาเข้าใจว่า หนังเรื่องนี้ยังไม่รู้จะฉายเมื่อไหร่
อ่านึกออกเป็น master แล้ว
อ่าจะจะฉายในโรงหนังแน่นอนไหมอะไรอย่างเงี้ยจนเราก็เลยตัดสินใจประกาศว่าโอเควันไหนที่โรงหนังเปิดเจอกันนะพอเจอกัน
ๆจะได้ฉายไหม
อืม
ปุ๊บเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็ที่ดูในหนังดูหนังในของ จี ดี เอช ก็ให้ความตอบรับที่ดีค่ะ
อย่างห้าเคสนี่ดำเนินคดีถึงขั้นไหนครับถึง
อ๋อก็น่าจะไปจนถึงสิ้นสุดของกฎหมายอะค่ะเพราะว่าถ้าเขา อ๋อไม่เชื่อหรือว่าไม่ยอมรับอะค่ะเราก็คงต้องจัดการในในในเชิงของกฎหมายอย่างเด็ดขาดนะคะเพราะว่า เรื่องลิขสิทธิ์ทางปัญญามันเป็นการให้เกียรติคนทำงานนะคะคือพี่ว่าอันนี้มันสำคัญมากเพราะฉะนั้นคนทำงานทุกคนเนี่ยต้องทำงานด้วยความรู้สึกที่แบบคุณได้รับความสนับสนุนนะคะให้ได้ทำงานที่ดีแล้วก็ในเมื่อเราทำหนังฉายโรงภาพยนตร์ก็ควรจะมาดูในโรงภาพยนตร์นะคะ
พี่จีน่าบอกว่าเมื่อกี้ตั้งมีการตั้ง war room กันเลย
War Room ค่ะก็ทีมวันที่เรารับทราบเราก็บอกว่าเนี่ยต้องมี war room เพราะว่าโซเชียลมีเดียมันทุกช่องทางมันเยอะมากค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้อง จี ดี เอช และทีมของเรามาก สามสิบสี่สิบ คน ทุกคนมาช่วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเวรกลางวันเวรกลางคืนช่วยกันดูช่วยกันเตือนช่วยกันคุยกันดีๆจริงๆเราอยากคุยดีหมดถ้าคุยดีไม่มีอะไรมันก็ไม่มีเรื่องอะไรอะค่ะ
รู้
ก็คุยอยู่ประมาณเกือบสามอาทิตย์เนาะค่ะน้องๆก็ตาโลยกันหมดไปเลยค่ะ
อืมอย่างห้าเคสนี่คือโทษหนักเขาเท่าไหร่อะครับผม
ค่ะ คือตอนนี้มันมีทั้งจับทั้งปรับนะคะโทษค่ะทั้งทั้ง
ทั้งจับปรับ
ทั้งจำจำทั้งปรับ
จำทั้งปรับอ่าค่ะแล้วก็เอ่อเราเองเนี่ยก็อยากจะให้น้องๆเขาเมื่อถึงเวลาที่ดำเนินคดีค่ะถ้าเขายัง ปรับตัวหรือภาษาพี่เรียกว่าสำนึกได้พี่คิดว่าเราก็คงจะให้อภัยได้
เราก็ดูพร้อมไกล่เกลี่ยทุกขั้นตอนเลย
เราเราเราไก่เกลี่ยตั้งแต่ต้นแล้วแต่ที่จำเป็นต้องแจ้งความและดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดเพราะว่าเราเชื่อว่าเขาเจตนา
อืม
ที่จะทำสิ่งนั้นต่อๆไปอะค่ะแล้วเราคิดว่าแม้ทั้งเหตุการณ์เล็กๆอันนึงจริงๆถ้าเราส่งเสริมมันจะทำให้มันกลายเป็นสังคมของไทยเราจะจะไม่เข้าใจอะค่ะจะไม่เข้าใจ
พี่จีน่ารู้ไหมฮะ war room ที่ตั้งมารู้ว่าต้นต้นตอมันมาจากไหนมันหลุดมาจากไหนก่อนที่แรกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้พูดได้ไหม
เพิ่งจะพูดแหละ
ก็ได้เนาะ <laughs> มันก็หลุดมาจากเกาหลีอะค่ะเพราะอย่างนี้ค่ะพอเกาหลีฉายก่อนใช่ไหมคะมาถึงเวลาเกาหลีก็ต้องลงสตรีมมิ่ง ต้องลงต้องลงในในแพลตฟอร์มที่เป็นวิดีโออะค่ะเพราะ
แต่ว่าชาติ
อืม
ฉะนั้น
คนที่ดูดมาไม่รู้ไม่รู้เป็นคนชาติไหน
ค่ะแต่คนที่ดูดมามันเป็นอ๋อมันมาจากบนบนอากาศนะคะซึ่งเราไม่รู้ว่าใครแฮ็กมาแต่คนเกาหลีเองจริงๆเขาเป็นคนที่เคารพเรื่องลิขสิทธิ์ทางปัญญามากเกาหลีเนี่ยจริงจังกับเรื่องสิ่งนี้แล้วก็เราเองก็พอพอนั่นมาทางเกาหลีเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะก็ทุกคนก็พยายามดูแต่ว่าบางอย่างเราไม่รู้อะค่ะ ว่าไอไอไอเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากตรงไหนอะค่ะแต่เท่าที่เราเช็คได้เนี่ยก็ก็เยอะเหมือนกันค่ะก็เยอะเหมือนกัน
อย่างนี้ไม่ทำให้มี
ต่อต่อไปจะต้องตั้ง war room อย่างนี้เรื่อยๆเลยไหมคะ
หวังว่าคงเรื่องนี้คงเป็นเรื่องสุดท้ายนะคะหวังว่าเรื่องนี้คงเป็นเรื่องสุดท้ายอะค่ะแล้วก็จริงๆแล้วเราเชื่อว่าเดี๋ยวสถานการณ์ของโควิดจะค่อยๆอ๋อจะค่อยๆดีขึ้นนั่นแปลว่าเราทุกคนก็จะรับมือกับการอยู่กับโควิดให้ได้อะค่ะ
อืม
แล้วก็วิดแคร์ก็ใส่หน้ากากดูหนังถ้าเราไม่เราไม่เปิดหน้ากากเราก็เชื่อว่าโควิดเราก็จะไม่ติดค่ะแล้วก็คิดว่าคิดว่าจากสถานการณ์นี้โดยความตั้งใจที่เราจะทำอย่างจริงจังคาดว่าอาจจะอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์นี้อีกค่ะ
อืมอย่างในตัวหนังเราต้องมีการตัดต่อหรือเปลี่ยนแปลงใหม่เพื่อที่จะให้คนเข้ามาดู
อ่าเรียกเรียกคนเข้ามาดูอาจจะเอ้ยอีกเวอร์ชันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
เวอร์ชั่นใหม่
จริงๆมีการพูดคุยกันนะฮะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเวอร์ชันที่เราทำดีที่สุดแล้วก็เลยไม่ได้ทำแต่สิ่งหนึ่งที่ที่ต่างแน่นอนก็คือเรื่อง
อืม
หนังเรื่องนี้มีการพูดภาษาอีสานเยอะมากเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อันนี้จะมีบรรยายภาษากลางให้ด้วย ก็ผมว่าคนกรุงเทพหลายคนอาจจะฟังไม่รู้เรื่องก็มาดูในโรงกันดีกว่าครับ
อืม อืมอย่างนี้อย่างนี้
คิดว่าจะส่งผลกระทบต่อรายได้ที่เราตั้งเป้าไว้ไหมคะ
อ๋อ
มันส่งไปนานแล้ว ตั้งแต่แรกครับ
มันส่งไปตั้งแต่วันที่เราไม่ได้ฉายพร้อมใกล้ๆกับเกาหลีอะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ว่าเรื่องรายได้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดณเวลานี้ของเราอะค่ะสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือเราอยากให้คนได้ดูหนังในโรงภาพยนตร์ถูกกฎหมายแล้วก็ดูกันอย่างมีความสุข
อืม อืม
กับในหนังที่เราตั้งใจทำอะค่ะแล้วก็เอ่อคิดว่าตัวรายได้ตอนนี้เนี่ยถ้าจะเป็นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโควิดซะเป็นหลักใหญ่มากกว่าเรื่องของการละเมิดอะค่ะ
อืม อืมอย่างนี้
เพราะว่าเดี๋ยวโทษนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันฉายทั่วประเทศ
อืมอืมอืม
คนต่างจังหวัดโดยเฉพาะคนอีสานรอดูมากรอบจองตั๋วพิเศษเนี่ยสายดีมากเลยนะคะ
เออเออ เรียกมันเรียกว่าเป็น target เพราะมันเป็นตลาดกว้างมากนะครับอีสาน
พี่ว่าแฟนแฟนคนดูหนังของคุณโต้งแล้วก็ จี ดี เอช ค่ะก็เป็นคนที่ดูโรงภาพยนตร์นะคะแล้วเราว่าเขารอนะคะเขารอที่จะดู
อืม
จริงๆตอนที่เกิดเรื่องอันนี้ตอนแรกเราก็ตื่นเต้นแต่พอเราเช็คไปจริงๆแล้วมันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเมื่อเราเกิดการจัดการนะคะทุกอย่างมันก็หายไปแล้วก็กลับมาสู่ว่าทุกคนรอดูรอดูเราโปรโมทรอรอดูสิ่งที่เราจะจะฉายอะค่ะซึ่งก็พรุ่งนี้ละค่ะ
มันทำให้เรื่องต่อไปต้องเตรียมแผนอะไรยังไงไหมครับหรือว่ามันจะเป็นเฉพาะแค่เรื่องนี้เพราะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้
ถ้าถ้าเกิดขึ้นเราค่อยจัดการดีไหมคะเราทำหนังให้ดีๆสร้างเอ่อเรื่องดีๆแล้วก็สร้างความสุขในให้ผู้ชมในในแบบอื่นดีกว่าอันนี้จริงๆเราเครียดนะคะสิ่งที่เราพยายามต้องคุยกับคนในเรื่องที่จริงๆแล้วมัน มันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากอะค่ะเรื่องที่เข้าใจยากแต่ท้ายสุดก็ก็ดีค่ะก็ดีเราก็ได้เรียนรู้ค่ะแล้วก็ครั้งหน้าอาจจะอีกสักสองสามปีอะค่ะอาจจะเกิดใหม่ ค่ะ
ไม่เกิดเลยก็ดีครับ
แต่จะสองสามปีพอน้องบอกว่าเรื่องต่อไปพี่คิดว่าไม่ไม่ไม่น่านะคะค่ะ
เออ แสดงว่าพี่จีน่าก็ทำใจเรื่องรายได้ไว้แล้ว
คือคือพี่คิดว่ารายได้มันจะมาจากคนชอบหนังอะค่ะแล้วพี่เชื่อว่าเรื่องนี้คนจะชอบหนังเรื่องนี้มากและจะบอกต่อ
อืม
เพราะว่ามาตรฐานของการทำหนังเรื่องนี้พี่ว่าน่าภูมิใจมากพี่ว่าไประดับโลกอะค่ะ ค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องที่ว่าด้วยความเชื่อของคนไทยเพราะฉะนั้นพี่ว่ามันมันมัน
อืม
มันคนไทยเราจะเข้าถึงได้ง่ายอะค่ะค่ะ
พี่จีน่างั้นอ่ะเขาบอกหมดเวลาแล้วชวนคนไทยเข้ามาดูหนังในโรงกันอีกสักทีไหมฮะ
อ่ะพี่โต้ง
พี่ตรง
อืม
ก็ สิ่งสำคัญเลยผมว่าหลังจากเกิดเรื่องราวดราม่ามากมายเนี่ยผมว่าผมอยากขอบคุณนะฮะคนที่ยังรออยู่ มีหลายคนมากเดินมาหาผมหรือคอมเมนต์มาอะไรเงี้ยหรือกระทั่ง ใน YouTube ทั้งหลายอะ คอมเมนต์ทั้งหมดมีแต่มีแต่พูดในแง่ว่าเรารอสนับสนุนอย่างถูกต้องถูกลิขสิทธิ์ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมยังมีความหวังในหนังไทยอยู่นะครับ แล้วก็ ก็รู้สึกว่า เราพร้อมจะตั้งใจทำงานดีๆต่อไปครับ
ค่ะกำลังใจจากคนไทยที่ยังดูหนังไทยอะค่ะจะทำให้ จี ดี เอช เราพยายามจะสร้างสรรค์หนังให้ดีขึ้นขึ้นไปอะค่ะก็อย่างที่บอกขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้วยที่เอ่อเป็นห่วงและพยายามที่จะช่วยกันเผยแพร่เราคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือต้องให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะคะว่าการละเมิดลิขสิทธิ์ทางปัญญาเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและเราไม่ควรทำอะนะคะก็ขอบคุณ
และในอนาคตจะกระทบกับหนังไทยมากๆเลย
ใช่ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะค่ะ
ขอบคุณครับ